ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปักธงชัย ขอต้อนรับ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 1 ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นายธนากร มงกุฏสน้อย จบการศึกษาปริญญาตรี วิชาเอกการเงินและการธนาคาร จากมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจบการศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาการบริหารจัดการโครงการ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันทำงานที่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปักธงชัย ตำแหน่งครูกศน.ตำบลดอน ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ที่ตั้งสกร.ระดับตำบลดอนสถานที่ตั้งหมู่ที่บ้านพร้าวตำบลดอนอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา กศน.ตำบลดอนมีครูจำนวน 2 คน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนการปฏิบัติงานสกร.ระดับตำบล ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติที่ดี Best Practice ตัวชี้วัดที่ 14 งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 วันที่ 8-9 มีนาคม 2568 ณ สนามสอบโรงเรียนจตุคามวิทยาคม ตำบลดอน อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง หลักสูตรการทำปลาร้าบอง ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2568 สถานที่จัดณบ้านพร้าวหมู่ที่ 4 ตำบลดอน อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา กิจกรรมการเรียนรู้ตามอัธยาศัย บ้านหนังสือชุมชาบ้านพร้าวหมู่ที่ 4 ตำบลดอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน วันที่ 2 มีนาคม 2568 กลุ่มโซนกรวดแดงจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาวิชาคณิตศาสตร์ระดับม.ปลาย ณ ห้องประชุม รพสตบ้านพร้าว ตำบลดอน อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา โครงการพัฒนาสมรรถนะครู และบุคลากรด้านส่งเสริม การจัดการเรียนรู้ในยุคศตวรรษที่ 21 สกรระดับอำเภอปักธงชัย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ระหว่างวันที่ 6 ถึง 7 กุมภาพันธ์ 2568 ณ สกรระดับอำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา กลุ่มจักสานบ้านมาบเหลาชะโอนต่อซากพง อำเภอแกลงจังหวัดระยอง และสกรระดับอำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง โครงการพัฒนาบุคลากรด้านการประเมินโครงการและการจัดทำสรุปผลการดำเนินงานสกรระดับอำเภอปักธงชัย ระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 มีนาคม 2568 ณ ห้องประชุมสกรอำเภอปักธงชัย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา กระผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ